เรื่องของความรับรู้และความเข้าใจของประชาชน เจ้าหนี้และผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเนี่ยผมก็พยายามที่จะลงพื้นที่ให้ได้มากที่สุดที่จะไปพบปะทำความเข้าใจกับประชาชนในทุกประเด็นนะฮะในช่องทางที่เราไปอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็คือเราต้องอาศัยสำนักงานคปภ.นะฮะเขามีสำนักงานเกือบทุกจังหวัดมีสำนักงานภาคอันนี้ก็อยากจะฝากว่าท่านมีปัญหาข้อสงสัยอะไรต่างๆท่านก็ไปปรึกษาที่สำนักงานคปภ.ได้นะครับแล้วอีกช่องทางในอีกลักษณะหนึ่งนะฮะก็คือช่องทางเทคโนโลยีทางเว็บไซต์นะฮะหรือทาง Facebook หรือช่องทางอีกช่องทางสำคัญเลยที่เรานิยมกันมากก็คือช่องทางทาง LINE นะฮะ LINE Gift Smart เราเนี่ยนะฮะข้อมูลข่าวสารเราก็ผ่านช่องทางนี้นะฮะท่านจะได้รับรู้ไปด้วยนะครับกับเรื่องที่เราอัปเดตอะไรเราก็ผ่านข้อมูลตรงนี้หรือท่านสงสัยอะไรท่านก็สามารถที่จะถามผ่านช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ